ก็ก่อนอื่นทางบริษัท Quantumhealthcare Thailand นะคะ ก็ขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมงาน The 9 Iconical Year Award Party Come a Long Way and Go On นะคะ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานที่เฉลิมฉลองความสำเร็จทั้งของในส่วนของคลินิกเอง แล้วก็ในส่วนของบริษัท Quantumhealthcare Thailand เองด้วย ที่ปีนี้เรามียอดขายทะลุถึง 700 ล้านนะคะ ซึ่ง สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จก็คือตัวเครื่อง Ultraformer 3 นะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่อง MPT ซึ่งเป็นเทคโนโลยียกกระชับที่ทำให้ทุกๆคลินิกเนี่ยค่ะ ได้มีการทำธุรกิจกับเรา แล้วก็ประสบความสำเร็จ ด้วยการดำเนินการของเราที่มีpartner ที่ดีก็ทำให้ทุกๆอย่างค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ย สนับสนุนแบบนี้ต่อไปนะคะ
เครื่องนี้คือเครื่องตัวใหม่เลยที่จะเปิดตัววันนี้
ถ้าเป็นเครื่องตัวใหม่อะค่ะ จะเป็นตัวเครื่องที่ชื่อว่า Volumer ที่จะเปิดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำยิ่งไปกว่าตัว Ultraformer 3 แล้วก็ MPT นะคะ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยี Monopolar RF ค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะ เทคโนโลยีนี้ข้อดีก็คือว่าสามารถเพิ่มปริมาตรผิวค่ะ แล้วก็ ทางภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า volumization แก้ผิวที่ไม่แข็งแรงให้แข็งแรง เพิ่มคุณภาพผิว กระชับผิวทำให้คนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวไม่แข็งแรง หน้าตาก็จะ ดีขึ้นในส่วนที่ว่าดูอ่อนเยาว์ลง เพราะคุณภาพผิวของเขาเนี่ยดีขึ้นค่ะ
คุณหมอดาวบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในฐานะคุณหมอค่ะวันนี้มารับรางวัลด้วยหรือว่าอะไรความรู้สึก
ค่ะ ก็วันนี้มารับรางวัลเป็นในนามของ SOC นะคะ SOC ก็เรามี 24 สาขาค่ะก็ มีความร่วมมือกับบริษัท Quantumhealthcare เนี่ยมาโดยตลอดนะคะก็เป็นเวลากี่ปีนะยาวนานมากเลยนะคะ
ใช่ก็ตั้งแต่เริ่มเลย
ซึ่งค่ะก็บริษัทก็น่ารักมากแล้วก็มีเครื่องมือดีๆเยอะแยะนะคะที่นิยมแล้วก็ดังมากก็คือ Ultraformer 3 แล้วก็ MPT แล้วก็ได้ข่าวว่าก็จะมีเครื่องใหม่มาด้วยในการยกกระชับซึ่งทำให้คนไทยอะค่ะก็มีผิวหน้าที่ดีขึ้นคุณภาพผิวที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ศิลปินหน่อยค่ะเจมส์ค่ะมาร่วมงานวันนี้ครับความรู้สึกหน่อย
ครับ โอ้วันนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากครับจริงๆผมมีโอกาสมาเป็นครั้งแรกครับที่นี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
Healthcare นะครับแล้วก็ทางคู่ค้าทุกๆคนเลยนะครับก็ขอให้ยอดขายแบบว่าเติบโตขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ขอบคุณมากเลย
อ่า
ผมก็มาร่วมยินดีกับ Quantum นะครับผมก็ได้ยินว่ามีแบบตัวใหม่ออกมาเป็นแบบยกกระชับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ดีใจมากๆครับอาจจะได้ลองด้วยตัวเองด้วย
อ๋อยินดีได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะพี่มิวค่ะหล่อมากวันนี้
ครับผมก็เหมือนอย่างที่น้องๆพูดมาเลยครับก็มาแสดงความยินดีครับผมก็ขอให้ยอดขายปังๆปังแล้วก็ปังยิ่งขึ้นไปอีกครับผมแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆแล้วก็งานยิ่งใหญ่มากๆก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วคนฝากอีกทีเนี่ยฮะผู้บริหารฝากงาน
ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานนี้แล้วก็ขอฝากตัวเครื่อง Volumer ไว้ด้วยนะคะว่าตัวเครื่องตัวนี้ก็เรายังคงมาตรฐานเหมือนเดิมคือบริษัทเราเนี่ยบริษัท Quantumhealthcare Thailand เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งก็คืออยู่ภายใต้การบริหารงานของออสเตรเลียก็คือตัว Paragon Care นะคะ หลักการในการที่เราเลือกเครื่องเข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งต้องได้มาตรฐานคุณภาพดีประสิทธิภาพเห็นผลแล้วก็เล็งเห็นถึงว่าตรงเป้าหมายกับตลาดที่จะไปได้ของตลาดความงามซึ่งจากผลงานของเราก็คือในส่วนของเครื่อง Ultraformer 3 แล้วก็ MPT เนี่ยทำให้เราเป็นผู้นำในตลาดโลกกระชับก็คือตัวเครื่อง Focus Ultrasound นะคะก็หวังว่าตัวเครื่อง Volumer ตัวเนี้ย ก็จะถูกใจทั้งผู้บริโภคแล้วก็ในส่วนของคลินิกทุกๆคลินิก แล้วก็หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยจะได้ไปใช้บริการในคลินิกชั้นนำทั่วๆไปเพราะว่าจากที่เราได้ส่งไปสู่คลินิกชั้นนำอย่างเช่น SLC แล้วก็คลินิกต่างๆนะคะก็ผลตอบรับค่อนข้างดีก็หวังว่าก็จะเป็นเครื่องอีกหนึ่งในดวงใจที่จะทำให้ทุกๆท่านทั้งผู้บริโภคเนี่ย
อุ้ย <laughs>
happy แล้วก็ใช้งาน อย่างมีความสุขแล้วก็เห็นผลนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ